สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตั้งแต่เดือนมกรามานี่เฮาบ่ได้ขายงัวจักเทื่อเนาะ เพราะว่าเฮาคิดว่ามันสถานการณ์มันทันได้ปกติ แต่บัดทีนี้เฮาปรับเกมแล้วว่าเฮาต้องการให้พี่น้องเกษตรกรนี่สามารถจับต้องได้ แล้วก็มีหม่องที่น่าเชื่อถือ คือฟาร์มของพ่อเดชนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เฮามีทั้งหมดจักตัวครับตอนนี้
ตอนนี้มีมาเปิดขายอยู่ห้าตัวครับ
ห้าตัว
ครับ
ตอนนี้ว่าไงว่าของถูกก็ต้องขายตามถูกแล้วทีนี้
ครับ ราคาปัจจุบันเลยครับ
เป็นราคาตามปัจจุบัน ต่อไปนี่คอกพ่อเดชก็จะมีมาเรื่อยๆจังซี่เลย
ครับ
แล้วก็ราคาก็อ้างอิงตลาด
ครับผม
ก็คือว่าไงตัวนี้คือเขาสิปรับตัวตามเขาเจ้าแล้วแต่ว่าในคอกนี่ที่เขาซื้อแพงๆนี่เขาก็บ่ขาย
ครับ
เขาเก็บไว้ให้
รอให้มันสมราคาครับ
ให้มันสมราคาสิขายแต่ว่าทีนี้เขาจะเอางัวที่มันสมราคาแล้ว
ครับ ครับ
มาเปิดพี่น้องเบิ่ง
ครับ
วันนี้มาเบิ่งตัวแรกก่อน ตัวใดครับเอที่นี่
ครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวครับผม สาว
พี่น้องครับ บัดทีนี้มาเบิ่ง
อายุปีหนึ่งครับ
เป็นแม่สาวอายุปีหนึ่งพี่น้องครับ เป็นแม่สาวน้อยครับ ผู้ใดที่สมัยตะกี้บ่มีเงินซื้องัวงามๆ หัวโล้นๆ แดงๆ สาวน้อยจังซี่พี่น้องครับ สมัยกี้ตัวละ 5-6 หมื่น 7 หมื่น บัดนี้เบิ่งว่าราคาสิจักบาทครับที่นี่ ตัวนี้อายุประมาณปีหนึ่งเนาะเอเนาะ
ปีหนึ่งครับผม
ตัวนี้เป็นงัวสาวน้อยอายุปีหนึ่งครับพี่น้องครับ เม็ดสีดี ตัวนี้คือสีแดง แดงเข้มเลยพี่น้องครับ แดงจนแสบตาพี่น้องครับ ขออนุญาตย่างอ้อมพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ บ่เป็นหยังครับ ให้เพิ่นยืนสั่นละนะครับ โบดหอมเนาะตัวนี้เนาะ
โบดครับ สีดีครับผม
เป็นงัวโบดสีดีนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นงัวโบดสีดี เป็นลัมปีสกินบ่หลาย มีร่องรอยการเป็นอยู่เนาะ อันนี้คือแสดงเขามีภูมิคุ้มกันแล้วจังซี่นะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้นั่นเป็นงัวแดงโบดนะครับ แดงเข้มเลยนะครับ ถ้าผู้ใดต้องการไปเลี้ยงนะครับ ผมว่าราคาสามารถต่อยอดได้เลย อ้ายอยากรู้จักว่าราคาอะไรของงัวตัวนี้
ราคา 34,000 บาทครับ
34,000 บาท
ครับ
งัวประมาณหัวโล้นแดงๆ สินะครับ สีเข้มๆ ซ้ำๆ สิเลยเนาะ
ครับ
ราคา 34,000 บาทพี่น้องครับ
ต่อรองได้อีกครับผม
ราคานี่สามารถต่อรองได้อีกพี่น้องครับ เอาให้เบิ่งคักๆ เลยทีนี้ครับพี่น้อง ราคานี่หายากนะ ปกติแล้วก็คือราคานี่ 34,000 บาท ถ้าผู้ใดได้กี่ทุนหน่อยตะกี้ราคา 5-6 หมื่น ตอนนี้เหลือ 34,000 บาท ส่งฟรี 100 กิโลเนาะ คือ 200 กิโล
ส่งฟรี 200 กิโลครับ
ส่งฟรี 200 กิโลพี่น้องครับ กะหม่องนี้พี่น้องครับเป็นหม่องที่ให้พี่น้องเป็นต้นแบบแต่ละหม่องครับ ก็คือตะกี้เฮาเฮ็ดให้เขาเจ้าอัลตราซาวด์เนาะ
ครับ
มีหมอมาส่งมาซาวด์ให้ มีความสามารถน่าเชื่อถือ ทีนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดนำก้นเฮาไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นหม่องที่จุดเริ่มต้น พี่น้องครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่าอยู่นี่มีปัญหาหยังผมสามารถบอกกับน้องได้ สามารถเจรจาได้นะครับ มีการรับประกันให้พี่น้องทุกอย่างครับ
ครับ
34,000 บาทเนาะ
ครับ ราคาคุยกันได้อีกครับผม
ราคาคุยกันได้อีกปะ ตัวต่อไปนะครับ
ครับ
พี่น้องครับ ตัวนี้แม่สาวน้อยสูงประมาณ 130 กว่าแล้วพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับ มันบ่ได้เฮ็ดเขา บ่ได้เฮ็ดอัน
เฮ็ด
สนสะพาย เฮ็ดเขาแล้ว บ่ได้เฮ็ดสนสะพาย
ครับ
มันก็เลยเป็นจังซี่ครับ งัวน้อยตัวใดที่บ่ได้เฮ็ดเขา
ปกติปล่อยอะครับ บ่ค่อยได้มัด ปล่อยในคอกเลยครับ
ครับ อ่ะ ตัวที่สองพี่น้องครับ เอาจังซี่ ตัวนี้นะ เพิ่นบอกว่า มื้อนี้หมูหันมาแล้ว ตะกี้เพิ่นขาดทุนหลาย ตัวนี้ว่าสิเอาหมุนให้พี่น้องเอาไป ผู้ใดมีสานฝันคนอยากมีวัวบราห์มันหัวโล้นเนาะตัวนี้ครับโล้นเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
อายุประมาณจักเดือนครับงัวตัวนี้
อายุ 17 เดือนครับ
17 เดือนเนาะ
ครับ
เลี้ยงบ่เกิน 2-3 เดือนก็ได้เซิงแล้วนะครับเพราะว่าพี่น้องครับ
ครับ
งัวบราห์มันถ้าเลี้ยงสมบูรณ์แบบจริงๆ อายุ 18 เดือนก็สามารถผสมได้แล้ว ตัวนี้สูงประมาณ 140 กว่าเนาะ
ครับ 143 ได้ครับ
ตัวนี้สูงประมาณ 143 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นงัวเฮ็ดเขาแล้วครับ เป็นงัวที่โครงสร้างสูงดีครับพี่น้องครับ เป็นงัวโบดพร้อมตัวนี้ครับ เหลือแค่ลูกเขาท้องซื่อพี่น้องครับ นะครับ เบิ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นงัวที่เต้านมดีอยู่ เวลาลูกออกมาคือสิบ่ต้องจับใส่ปากให้มันกินนะพี่น้องครับ เพราะมันเป็นนมที่ห่อหน่อยๆ ครับพี่น้องครับ ราคาเอ๊ะ
ราคาเปิดไว้ 39,000 บาทครับ
39,000 บาท
ครับ
จากราคา 50,000 กว่าตะกี้นะครับพี่น้องครับ ที่น้องเอว่าสิขายตัวนั้น 50,000 กว่า
ตัวนี้ซื้อมา 50,000 ตั้งแต่ตอนอายุประมาณส่ำนั้นแหละครับ
อะไรอายุส่ำนั้น
ครับ
ซื้อมา 50,000 กว่าบาท
ครับ ก็เลยมาขายตามราคาปัจจุบัน
ครับ
ครับ
โอเค มื้อนี้ว่าไงว่าเขาซื้อมาตั้งแต่เป็นสาวน้อย
ครับ
บัดนี้มันเป็นสาวใหญ่แล้ว ที่แรกมันก็คือมา 50,000 กว่าบาท ตอนนี้เหลืออยู่ราคาแค่ 39,000 บาท
ครับ ต่อรองได้อีกครับผม
ต่อรองอีกพี่น้องครับ ตัวนี้ผู้ใดอยากได้มาเอาครับพี่น้องครับ ฮ้องไว้ 39,000 บาท เป็นแม่สาวพร้อมผสมพี่น้องครับ เลี้ยงบ่เกิน 2-3 เดือนก็ได้เซิงแล้วพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ ราคาก็ถือว่าพอต่อนะครับเนาะ ไป ตัวต่อไปเอ๊ะนะครับ ที่นี่ครับ วันนี้คือราคา 39,000 บาท โบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ คลิปหูดำ เครื่องเพชรดำ แล้วก็โครงสร้างดีครับ ตัวนี้คือได้คำว่าสูง เติมพอที่เนื้อหลายๆ เข้าไปพี่น้องครับ พวก KF31 พวกนี้ครับ หรือว่าเติมพอที่เนื้อหลายๆ เข้าไปนะครับ มันก็เฮ็ดให้งัวเนี่ยสามารถให้ลูก รุ่นลูกของเขาเนื้อหลายอีกครับพี่น้อง เพราะเขาโครงสร้างสูงแล้วนะครับ มาเบิ่งตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นงัวสไตล์พ่อเดชที่ว่าซื้อมาเนาะ จะเป็นงัวโครงสร้างใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวนี้บ่ใหญ่ปานใด คือเป็นงัวบราห์มันนะครับพี่น้องครับ งัวตัวนี้มันได้ลูกตัวเอง งัวตัวนี้
ได้ลูกมาตัวหนึ่งครับ ตัวสองในท้อง
ตัวนี้ได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
ตัวที่สอง
ท้องจะเข้า 2 เดือน ตรวจท้องอัลตราซาวด์แล้วครับ
ตรวจท้องอัลตราซาวด์แล้ว
ครับ
ผสมตัวใดบ้างครับงัวตัวนี้
ผสมพริกแดงไว้ครับ
ตัวนี้มันผสมพริกแดงไว้นะครับ อายุนะครับท้อง 2 เดือนนะครับ
ก็ถือแล้ว รับประกันท้อง ประกันตำหนิครับผม
ประกันท้อง ประกันตำหนิเนาะ คืองัวตัวนี้พี่น้องครับ มันเป็นงัวที่โบดเข้มนะครับพี่น้องครับ ก็คือโบดคลิปหูดำ แข้งขาดำ เครื่องเพชรดำพี่น้องครับ หน้ากะดำนะครับ คืองัวมุมเนาะ ตัวนี้คือประกันท้องพริกแดง 2 เดือน
ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับงัวตัวนี้
สูง 143 ครับ
สูงประมาณ 143 เนาะ
ครับ
บวกลบนะครับ ราคาเอ๊ะ
ราคาเปิดไว้ 33,000 บาท
ฮะ 33,000 บาท
ครับ
ราคานี่คือพี่น้องครับ อันนี้คือว่าไงมันสมบูรณ์เนาะ มันบ่เป็นงัวจ่อย แล้วก็เป็นงัวโบดเข้มแข้งขาดำนะครับ แล้วก็ผสมพริกแดง 2 เดือน 33,000 บาท
ครับ
ราคาบ่เกินเนื้อเนาะ
ครับ
ไปะ ตัวต่อไปตัวนี้ที่ได้ขายก่อนหมู่
ตัวนี้เนื้อหนังดีครับผม
33,000 บาท ตัวนี้นะครับ เนื้อหนังดีเนาะ ให้แม่นบ่ได้ตัวผู้เฒ่าอาจจะซื้อไปจักสองตัวอยู่ มันไม่หม่องเลี้ยง มีแต่ควาย
งัวสีนี่ให้ลูกแดงดีครับ
เนาะ ให้ลูกแดงดี อันนี้มันงัวคือมันช้างนี่เอ๊ะ
<laughs>
อันนี้เป็นงัวไซส์ยักษ์พี่น้องครับ ตัวนี้ จะไซส์ยักษ์ก็คือท่วมหัวผู้ซื้อผู้จูงนะพี่น้องครับ
อันนี้มักย้อนใหญ่
มักย้อนใหญ่
ครับ
ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ใหญ่เนี่ยครับ
บ่เป็นหยังนะครับ ตัวนี้ใหญ่คักใหญ่เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต
สูง 155 บวกครับตัวนี้
ท้ายสูง 155 บวกเนาะเป็นงัวโครงสร้างใหญ่พี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาได้ลูกตัวละเอ๊ะ
ลูกตัวที่สองในท้องครับ ได้มาตัวหนึ่งแล้ว
ตัวที่สองในท้อง
ครับ
ผสมตัวใดไปนอครับว่าตัวนี้
ผสม CY 178 ครับ
ผสม CY 178 ไว้ 2 เดือนเนาะ
ครับ ได้ตัวนี้ 4 เดือนครับ
4 เดือนบ่
ครับ ตรวจท้องอัลตราซาวด์แล้วครับ
ประกันท้อง
ประกันตำหนิคือเก่าครับ
พี่น้องครับ ตัวนี้นะเป็นงัวแดงเหมือนโตไงพี่น้องครับ แล้วก็จังซี่ มันเป็นสีขาวอยู่ แต่ว่าเนื้อหนังมันหลายพี่น้องครับ เห็นบ่ น้ำไตก็ดี ชีกระชับพี่น้องครับ นะครับ แล้วก็แข้งขาก็ใหญ่ เนื้อหนังก็มาเต็มพี่น้องครับ ตัวนี้ตัวเขาไว้ตัวจริงไงครับที่ตัวนี้นะครับ ราคา
ตัวนี้ 49,000 บาทครับ
49,000 บาท ช้างน้อยจังซี่เลย ถึงได้กี่ 6-7 หมื่นอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้คือ
หลักเจ็ดขึ้นนะครับ
ตัวนี้เขาก็เลยฮ้องแค่ 49,000 บาท
ครับ
ประกันท้อง 4 เดือน
ประกันท้อง ประกันตำหนิครับผม
พี่น้องครับ ผสม CY 178 ไว้พี่น้องครับ ประกันท้อง 4 เดือนนะครับ ตัวนี้ฮ้องไว้ 49,000 บาท อันนี้คือราคาฮ้องเนาะ
ครับ
สามารถต่อรองได้อีกนะครับพี่น้อง
ต่อรองได้อีกครับ
ป๊าด งัวใหญ่บ่นี่ 49,000 เอาพี่น้องจับต้องได้เนาะ โอเค ป่ะ ตัวต่อไปเอ๊ะนะครับ หันบ่ได้ขายรอบนี้จักสิวางใดเนาะเอเนาะ บ่ได้ขายรอบนี้ก็จักสิวางใด ก็คือเบิ่งแล้วนะ สมราคาทุกตัวนะครับ แม่ใหญ่คักตัวนั้นครับ อีหลี หาตัวจับยากเลยนะครับ ให้แม่นสีแดงก็เป็นช้างนะ ช้างแดง อันนี้คือช้างเผือกเนาะ สีขาว <sighs> นะครับ แดดตอนเที่ยงก็ฮ้อนๆ เนาะ <laughs> เอามาเบิ่งตัวต่อไป
ครับ
อันนี้จะเป็น
ตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนเขามันเมื่อกี้ครับ
เพิ่งเปลี่ยนเขานะครับเนาะ
อยากตื่นจักหน่อยครับ
อ่ะ บ่เป็นหยังพี่น้องครับ มันไหนธรรมดาแหละครับ มันบ่ค่อยได้ออกคอก บ่ค่อยจับ ตัวนี้ผสมตัวใดไปเองวะตัวนี้
ตัวนี้ผสมจัมโบ้ครับ ของโชคเนรมิตฟาร์มครับ
ผสมจัมโบ้ของ
ท้อง 2 เดือนแล้ว
โชคเนรมิตฟาร์มนะครับ ตรวจท้องแล้วเนาะ
ตรวจท้องอัลตราซาวด์แล้วครับ
อัลตราซาวด์แล้ว 2 เดือนเนาะ
ครับ
ตัวนี้สูงมาเท่าไหร่เองวะตัวนี้
สูง 143 144 ครับ
สูงประมาณ 143 144 เนาะเองเนาะ
ครับ
พี่น้องครับ ตัวนี้สูงประมาณ 143 144
ลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้องเนาะผสมจัมโบ้ไว้พี่น้อง
ครับ
เป็นงัวบราห์มันของโชคเนรมิตฟาร์มครับตัวนี้ เอาราคา
39,000 บาทครับ
39,000 บาท
ครับ สีแดงโบดดีครับ
อ่ะ เอามันไปผูกละเอียดนะครับ ตัวนี้พี่น้องครับ เป็นงัวท้องสมัยกี้ฮะนะ ตั้งหลักตั้งสี่กับ 40,000 50,000 60,000 เพราะว่าเขาจะเอาไปรุ่นนะครับ แล้วก็ราคาจะแพงกว่างัวแม่ลูก ทีนี้อันนี้คือท้องแล้วนะครับพี่น้องครับ แล้วสีแดงพร้อมแล้วโครงสร้างถือว่าใหญ่นะครับ ก็ถือว่าราคามาต่อเอาครับพี่น้อง อันนี้คือราคาฮ้องซื่อๆ เอาเอ ที่นี่อ้ายขอถามนะ ที่นี่ของเฮารับประกันอย่างเนี้ยในฟาร์มของเฮานี่
ครับ ประกันท้องก็คือเฮามีคลิปอัลตราซาวด์ให้ครับ
ครับ
ประกันตำหนิก็คือ มดลูกไหล ดูข้างสุดพวกนี้ครับ
เบิ่งก็คือประมาณ ครับ เดือนหนึ่งเนาะ
ครับ ประมาณเดือนหนึ่งเขา งัวไปอยู่คอกอะเช็คนำครับผม
ครับ ครับ เช็คนำ คือว่าไง จริงๆ เขาเรียกว่ามองเห็นนี่คือรับประกันเดือนหนึ่ง
ครับ แต่ว่าภายนอกเขามองเห็นนี่คือประกัน
ครับ
ครับ
อันนี้คือบอกสิเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อในเออยู่นี่
ครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับ
064
ครับ
080
ครับ
3555 ครับหรือว่าเฟซบุ๊กธนกิจฟาร์มครับ
ครับ ครับ
หรือว่าไอดีไลน์ก็เอาเบอร์โทรเลยครับผม
ครับ
เป็นเพื่อนในไลน์เลยครับ
ครับ เอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณนะครับเอ๊ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ